สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้ก็มาแจก Wallet เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ใครที่ได้ไปแล้วก็ดีใจด้วย ก่อนที่จะบอกนะคะว่าจะแจกกี่บาท หรือก่อนที่จะบอกว่าจะลงลิงก์ให้ตอนกี่โมง พอดีว่าเมื่อเช้าก็แจก Wallet ปกติแล้ว มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ คอมเมนต์ เดี๋ยวเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะ เจอแล้ว เขาบอกว่าสำหรับบางคนเน็ตช้า คนอื่นก็เอาไปหมด แบบนี้ก็ได้เปรียบนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัว คือเหมือนกับว่าน้องเขาบอกประมาณว่า อย่างเงี้ย คนที่เน็ตไวก็ได้เปรียบคนที่เน็ตช้า คนที่เน็ตไวก็มีโอกาสได้มากกว่าคนที่เน็ตช้า ประมาณนี้ เรามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างสำหรับคอมเมนต์นี้ ไม่ได้มาประจานไม่ได้มาแขวนไม่ได้อะไรนะ เพียงแต่ว่าเป็นการออกความคิดเห็นกัน คืออย่างที่พูดตลอดว่าช่องเนี้ยคุณจะออกความคิดเห็นยังไงก็ได้ มันเป็นเสรี เพียงแต่ว่ามองว่าคอมเมนต์ของน้องเขาค่อนข้างที่จะน่าสนใจ คือถ้าไม่ให้แจกแบบนี้แล้วจะให้แจกแบบไหนอันนี้ถามกลับเลยนะคะ ถามกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคอมเมนต์ของน้องเขาหรือว่าคอมเมนต์ที่จะบอกว่าจะให้แจกยังไง เพราะว่า ถ้าใครติดตามตั้งแต่ช่องแรกๆช่วงแรกๆไม่ใช่ช่วงแรกๆที่นุชแจกนะคะ คือจะลงลิงก์ให้อ่ะพร้อมคลิป พอลงลิงก์ให้พร้อมคลิป 90% ไม่ดูคลิป ไม่ดูเลย กดรับ wallet เสร็จแล้วก็หายไปแล้ว 20% คือคนที่ไม่ได้กดติดตามช่อง นุชก็เลยเปลี่ยนใหม่บอกอะในเมื่อแบบมันเป็นอย่างนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่า ลงลิงก์ให้หลังจากที่ลงคลิปไปแล้ว5นาที10นาที20นาทีเผื่อว่าคนที่เขาเข้ามาดูคลิปจบแล้วเขาจะได้รู้ว่าจะลงให้ตอนกี่โมง ส่วนถ้าบอกว่า ไอพี่ก็ไปให้เขา พี่ก็จัดกิจกรรมให้เขาทักไปหาให้เขาทักไปนู่นนี่นั่นถามว่าเคยทำไหมเคยทำนะ เมื่อตอนแรกๆอะลงทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของกลุ่มไลน์ก็ลงนะแล้วก็ช่องทางการติดต่อส่วนตัวก็ลง แต่ว่า พอเจอคลิปแจก wallet ไม่ดูคลิปทักไปในกลุ่มไลน์บอกว่าขอรับ wallet หรือแม้แต่ทักส่วนตัวบอกว่าขอ wallet หรือบางคนหนักกว่านั้นทักมาไม่พูดพร่ำทำเพลงกูด่าไว้ก่อน บางคนส่งเว็บ คาสิโนมาให้ คือบล็อกทุกวันนะคะนุ่นก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่เอาละไม่ลงช่องทางการติดต่อให้แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าแล้วจะให้ทำในลักษณะไหนที่ว่า มันจะ โอเคกันหลายคน นะคะ คือ จริงๆนุ่นมองว่าอันเนี้ยคือโอเคที่สุดแล้วอะถูกปะแต่ถ้าเรามีความคิดเห็นว่าเอ้ยพี่แบบเนี้ยมันจะดีกว่านะพี่ลองทำดูนะหรือเนี่ยหนูไปเห็นช่องนี้มาเขาทำแบบนี้นะ มันได้นะก็ลองเสนอความคิดเห็นมาถ้าอันไหนทำให้ได้นุชก็จะทำให้ นะคะอันนี้ก็ฝากนิดนึงนะ คืออย่างที่พูดตลอดแล้วว่าช่องเนี้ยมัน เหมือนมันเขาเรียกอะไรนะ ใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ ในลักษณะที่ คอมเมนต์ในลักษณะที่เป็นแนวทางเพื่อที่จะทำสิ่งดีๆในอนาคตไม่ใช่การด่าอันนี้อยากจะคอมเมนต์อยากจะเสนอความเห็นยังไงก็ได้แต่ถ้าบางคนเม้นต์มาแล้วก็แบบโอ้ยด่าตลอดเลยไอ้นี่ก็ไม่ไหวนะคะ ช่องนี้ Money ออนไลน์คนที่กดติดตามช่องคนที่ดูคลิปก็พูดตลอดเลยว่าเหมือนคนในครอบครัวเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมีอะไรเราก็บอกกันตรงๆถ้าแบบนี้เรามองว่าเราเสียเปรียบเราแบบเราไม่โอเค แต่เรามีวิธีอื่นที่มัน โอเคกว่านี้ที่แบบมันกระจายกว่านี้ก็เสนอความคิดเห็นมาได้นะคะอันนี้ก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะสำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากนิดนึงว่า ถ้าแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเน็ตช้าเราเสียเปรียบเขา แล้วมันมีอันไหนที่เรา มีโอกาสได้มากกว่าคนอื่นไหม ก็ลองเม้นมาบอกกันนิดนึงนะคะส่วนการแจก wallet ในครั้งนี้ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะทั้งจำนวนเงินแล้วก็จำนวนคน เวลาวันนี้เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอน 4 ทุ่ม 10 นาทีฟังอีกรอบนึงนะคะวันนี้เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เวลา 4 ทุ่ม 10 นาทีใครที่ดูจบแล้วก็ไม่ต้องเม้นเวลาบอกเพื่อนนะคะส่วนใครที่ดูจบแล้วอีกรอบนึงอันนี้ฝากเลยนะคะฝากเลยจริงๆอยากรู้จริงๆว่า ก็ถ้าแบบนี้ไม่โอเคแล้วมันมีอันไหนที่มันโอเคกว่านี้ไหมนะคะก็ เม้นมาบอกกันนิดนึงนะถ้า ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงเดี๋ยวก็จะลองทำให้นะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ